โอเคนะครับ ก็สวัสดี ชาว Scum of Thailand ทุกคนนะครับ ก็วันนี้ มีเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับสำหรับเล่นโซโล่คนเดียวนะครับ แน่นอนว่ากว่าเราจะสร้างครบนี่ก็คือเสียเวลาแล้วก็เหนื่อยมากกินเวลานะครับ ก็เลย แนะนำให้ ยึดโรงรถแบบนี้นะครับนี่ ซึ่งชั้นพวกนี้ด้านข้างสามารถวางกล่องได้นะครับ กล่องพวกนี้ก็คือจะเป็นกล่องที่สร้างเองหมดเลยนี่เห็นไหม นะครับ แล้วก็เก็บรถได้ แล้วก็แนะนำให้เป็นโรงรถที่ ไม่มีหน้าต่างนะครับ เพื่อจะได้ไม่ไม่ถูกส่อง นะครับ แล้วก็ใส่ล็อกให้เรียบร้อย แค่นี้ก็สามารถเล่นโซโล่ได้แล้วคนเดียว โดยไม่ต้องห่วงว่าใครจะมายึดบ้านหรือว่าจะมาระเบิดกำแพง เพราะมันเป็นฉากมันทำลายไม่ได้อยู่แล้วนะครับ